วันนี้มาอยู่กันที่การพิสูจน์การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตในข้อที่ 4 นะครับ ซึ่งข้อที่ 4 นี้เกี่ยวกับการแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้โดยจะกำหนดมุม B เป็นมุมมุมหนึ่งและสร้าง BD แบ่งครึ่งมุม ABC ดังรูปนะครับ ซึ่งขั้นตอนการสร้างเคยทำคลิปสอนการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตไว้แล้วในคลิปก่อนหน้า สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้จะมาอยู่กับการให้เหตุผลของการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิต ว่าเราจะรู้ได้ไงว่า BD แบ่งครึ่งมุม ABC ได้จริง ครับขั้นตอนแรกนะครับ เราจะลาก MD เราลาก MD นะครับ สมมติว่าตรงนะครับ แล้วก็ ND สมมติว่ามันเป็นเส้นตรงแล้วกัน แล้วเราจะได้ว่าสามเหลี่ยม BMD และ BND BMD และ BND เป็นสามเหลี่ยมที่เหมือนกันทุกประการครับ แล้วก็เขียนนะครับสามเหลี่ยม BMD เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม BND โดยมีความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านนะครับ เพราะว่าอะไรบ้าง เพราะว่าอันนี้ครับ BM กับ BN เท่ากัน MD และ ND เท่ากัน ส่วน BD เป็นเส้นเดียวกันก็มีขนาดเท่ากันนะครับ เราก็จะสรุปได้ว่า BM เท่ากับ BN เนื่องจากเป็นรัศมีของวงกลมนะครับ ซึ่งวงกลมนี้เราเคยสอนสร้างไปแล้วนะครับ แล้วก็ MD เท่ากับ ND เพราะว่าจากการสร้างนะครับ รัศมีเท่ากัน ส่วน BD ก็คือเส้นเดียวกันนะครับ ก็เราสรุปว่าเป็นด้านร่วม จะได้ว่า มุม MBD เท่ากับมุม NBD เนื่องจากสมบัติมุมที่สมในกัน ของรูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการ จะมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า มุม ABD เท่ากับมุม CBD แสดงว่าแบ่งครึ่งมุมจริงครับ ก็คือมุม ABD เท่ากับมุม CBD ถ้าสองมุมนี้เท่ากันแสดงว่าเส้น BD แบ่งครึ่งมุม ABC ตามที่โจทย์กำหนดครับ ขอบคุณครับ